รายการนี้แต่ไปด้วยคำหยาบคาย ทั้งหมดทั้งเพนะก็ไม่เหมาะสม
ยินดีต้อนรับทุกคนกลับสู่ช่องของจิ๋มโพแดงนะจ๊ะวันนี้มากับเกมป๊อปหวานของ cq9 Slot อีกแล้วเนาะ โอเคทุกคนวันนี้มาในทุน 300 บาทนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 1.6 บาทเนาะสูงสุดอยู่ที่ 2,400 เลยนะคะ เกมนี้นะคะง่ายๆเลยนะทุกคนแค่มี 8 สัญลักษณ์หรือมากกว่าเนาะมันก็จะแตกให้เราเนาะส่วนตัวโหลแก้วนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ scatter นะคะจะต้องลุ้นให้รับจะต้องลุ้นให้ได้ทั้งหมด 4 ตัวนะโอเค เริ่ม bet กันที่ 4 บาทก่อนแล้วกันนะทุกคนแล้วค่อยๆไต่ขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าว่าเกมมันเริ่มเงียบเริ่มไม่ค่อยแตกแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆเพิ่มราคา bet ไปเนาะแต่วันนี้ก็มาในทุนน้อยๆอยู่เหมือนกันนะก็เลยขอเริ่มที่ 4 บาทก่อนแล้วกันแล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปแบบช้าๆนะทุกคนโอ้โหเสียดายไม่แตกต่อนะถ้าแตกต่อเนี่ยมีสิทธิ์ได้ scatter ตัวที่ 4 เลยนะทุกคน เอ้ยโอเคสวยงามทุกคนเมื่อกี้สวยงามมากตัวสัญลักษณ์ที่แพงที่สุดนะคะก็จะเป็นตัวหมีนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวถูกที่สุดก็จะเป็นตัวเจลลี่สีเขียวนั่นเองนะคะโอเคโดนัทมาอีกเจลลี่2ตัวโอ้ยได้กบแทนนะคะโอเคสวยเค้กช็อกโกแลตมานะคะ โอ้ยโดนัทมาต่อนะจ๊ะเป็ดมาเปล่าโอเคได้เป็ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอ้ยเค้กสตรอเบอรี่นะคะเจลลี่มาโอ้ยนึกว่าเจลลี่ได้ครบว่ะทุกคนค่ะตัวเดียวเนาะเพิ่ม bet ไปที่8 บาทแล้วกันเริ่มไหลแบบดีๆแล้วนะคะเพราะว่าอยากจะอยู่ในราคา bet ที่สูงๆถ้ามันเข้าแบบ free game เนาะเพราะว่าถ้าว่ามันเข้า free game ราคาน้อยๆหรือว่าเดิมพันน้อยๆเนี่ยตัว เขาเรียกอะไรตัวยอดเงินโบนัสของเราก็จะต่ำลงนะคะถ้าว่าเรา bet กันสูงๆตัวยอดเงินก็จะสูงขึ้นนะคะ ถ้าว่าเราได้ big win หรืออะไรเนี่ยหรือแบบถ้าว่าเราแตกปุ๊บมันก็จะแตกเป็นก้อนโตๆเนาะถ้าว่าเราเพิ่มราคา bet นะคะแต่แล้วแต่ใครอยากจะเล่นเนาะบางคนก็ชอบเล่น bet ที่น้อยๆนะแล้วก็ได้เล่นนานๆแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบเล่นแบบ bet ราคาสูงๆนะคะแล้วก็ได้เล่นแป๊บเดียวแต่ถ้าว่าแตกแล้วปุ๊บมันก็จะได้กำไรก้อนโตแน่นอนนะคะยอดเงินเหลือ240 บาทแล้วเนาะแล้วก็ยัง bet กันในราคา8 บาทเหมือนเดิมนะคะหวังว่าเราจะได้เข้า free game นะทุกคนเกมนี้เนาะบอกเลยถ้าเข้า free game แล้วมีสิทธิ์แตกเยอะมากเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีตัวลูกอมตัวคูณเนาะหรือว่าลูกอมสายรุ้งหรือว่าสีรุ้งนั่นเองนะคะจะมีตัวคูณข้างในเนาะถ้าว่าได้มากกว่า1ตัวตัวคูณก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะคะแล้วก็คูณเงินรางวัลที่เราได้เนี่ยยิ่งไหลยาวๆแล้วก็ยิ่งลูกอมตัวคูณเยอะก็แตกเยอะมากเลยนะทุกคนบอกเลยว่ากำไรล้วนๆเลยนะถ้าว่าได้เข้า free game ปุ๊บส่วนน้อยที่มันจะไม่ได้กำไรเนาะ หวังว่าเราจะได้เข้า free game สักครั้งนะคะวันนี้โอ้เหลือ180 บาทแล้วดูท่าทางแล้วอาจจะเกลือนะทุกคนบอกเลย ขออย่าให้เกลือเถอะขอร้องไอ้เหี้ยเกลือทุกคลิปแล้วทุกคนปกติแล้วจะลงวันละ4คลิปนะคะช่องละคลิปเนาะมีทั้งหมด4ช่องนะคะมีช่องน้องปลาทูน้องแล้วก็ช่องน้องปลาทู V2 นะคะแล้วก็มีช่องจิ๋มโพแดงแล้วก็ช่องจิ๋มโพแดง V2 เนาะก็จะลงช่องละคลิปทุกๆวันเลยนะคะแล้วก็แต่ละคลิปเนี่ยของแต่ละช่องของวันนี้นะบอกเลยว่าไม่แตกเลยนะคะขาดทุนล้วนๆเลยอุ้ยโดนัทมาสวยงามมาก50กว่าบาทแล้ว52 56โอเค66อุ้ยเค้กช็อกโกแลตมาต่อเนาะ 86 แล้วโอ้โหหยุดไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะเสียดายจังนะทุกคนโอเคกบมาเต็ม20 บาทเลยนะแล้วก็โดนัทมาอีก โอ้ยเอ้ยนึกว่าจะไม่ได้นึกว่าจะไม่ไหลโอเคเค้กช็อกโกแลตด้วยขอเค้กช็อกโกแลต แล้วก็เป็ดมาต่ออีกนะคะ30 กว่าบาทแล้วโอเคตัวแพงอีกด้วยตัวแพงที่สุดนะคะก็จะเป็นตัวหมีเนาะได้มา41 บาทนะทุกคน จะบอกว่าอะไรวะเมื่อกี้ จะบอกว่า เกมที่ว่าเล่นทั้งหมดของวันนี้นะบอกเลยว่าขาดทุนนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ขาดทุนก็ลงนะคะไม่แตกก็ลงเหมือนกันเนาะเพราะว่า แบบลงแบบจริงจังอ่ะทุกคนแบบความจริงอ่ะเนาะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะแตกทุกครั้งที่เราเล่นนะทุกคนบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้เนาะเราเล่นก็มีไม่แตกบ้างนะคะก็มีขาดทุนบ้างเนาะก็จะลงทั้งแบบแตกกับไม่แตกให้ทุกคนได้ดูกันนะแบบเอาความจริงเลยเนาะไม่อยากจะแบบมโนว่าแตกดีแตกดีคือ20คลิปแตก20คลิปอันนั้นก็ไม่ได้เป็นความจริงนะทุกคนเดี๋ยวจะลงจะคลิปไม่แตกก็จะลงด้วยนะให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบเราก็ไม่แตกเหมือนกันเนาะมันมีบางครั้งที่เราไม่แตกนะทุกคนเกมสล็อตทุกเกมมันจะมีช่วงเวลาแตกของมันนะคะอยู่ที่ว่าเราจะโชคดีที่จะเข้าในช่วงเวลาที่มันแตกหรือเปล่าเนาะ มันไม่มีหรอกเกมสล็อตที่ว่ามันไม่แตกนะมันก็แตกแต่อยู่ที่ว่าเราเข้าถูกเวลาหรือเปล่านะคะยอดเงินเราเหลืออยู่241 บาทแล้วเนาะ241 บาทโอ้โหไลน์เข้ารัวจริงๆเลยนะทุกคนบอกเลยว่าไลน์เข้าแบบโอ้โห ถ้าใครได้ยินเสียงไลน์ก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนบอกเลย ว่าอาจจะรบกวนนิดหน่อยเนาะแต่ว่าเพราะว่าเพิ่มเสียงสูงอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหไม่เข้าหรือเปล่าวะ ไม่ไหลเลยทุกคนยอดเงินเหลือ200กว่าบาทแล้วเนาะ ยอดเงินเหลือ200กว่าบาทแล้วจ้า โอเคไปกันต่อยัง bet กันอยู่8 บาทอยู่เลยนะทุกคนเพราะว่ายอดเงินดิ่งลงมา170 บาทแล้วเนาะไม่กล้าที่จะ bet สูงๆหรอก bet ประมาณนี้แหละนะแต่ปกติก็จะ bet แบบสัก10 12 บาทนี่แหละกำลังดีนะคะแต่ว่ารอบนี้ยอดเงินของเราเหลือน้อยนิดนึงนะคะแอบน้อยนิดนึงเนาะก็เลย bet กันที่8 บาทไปก่อนเลยละกันเผื่อเราจะได้ big win แล้วเราค่อยขยับราคา bet ไปเนาะ โอเคเงียบเว้ยวันนี้เงียบเลยนะบอกเลย เงียบจริงๆเลยทุกคนเกลืออีกแล้วหรือเปล่า โอเคจะหมุนต่ออีกสักประมาณ5ครั้งนะทุกคน1ครั้งแล้วนะคะ5ครั้งถ้าว่ายังไม่แตกก็คือ จะขอเลิกเล่นนะทุกคนบอกเลยว่าเกลือล้วนๆเลยนะวันนี้ อุ้ยแต่นี้ไหลดีอันนี้ไหลดีโอ้โหจบไปนะคะ จบไป ไปกันต่อเลยจ้าอีก2ครั้ง โอเค โอ้โหนึกว่าจะไหลว่ะ โอเคทุกคนอย่าลืมนะคะใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้ของดีอยู่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเนาะส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย